สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แฟนคลับใจหาย พลอย เฌอมาลย์แจ้งข่าวร้าย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เมื่อล่าสุดสาวพลอยได้โพสต์แจ้งข่าวเพื่อนๆในอินสตาแกรมระบุว่ายืนหนึ่งเรื่องบทบาทเจ้าน้ำตาและบทความร้ายจริงๆแล้วเป็นคนตลกนะ บอกหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีใครจ้างไปเล่นตลกเลย ทำไมวะ ฝันที่แม่เคยฝัน ละครเรื่องสุดท้ายของมัมเลยาดอกส้มสีทองภาคอวสาน ไม่ใช่ละครรีเมค ถ่ายเท่าสุจริตกุล ช่องแปด Max Magic Entertainment ดำเนินงาน สถาพรนาควิไลกำกับ ซึ่งละครเลยา สองพันยี่สิบ จะเป็นละครเรื่องสุดท้ายของมัม โดยสาวพลอย ได้บอกอีกว่าขอพักไปยาวๆเลยนะ น้องเหนื่อยแล้ว ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สาวพลอยก็เคยพูดว่าหลังถ่ายละคร เรื่องสุดท้ายจบ เลยาดอกส้มสีทอง ก็จะขอวางแผนพักงานละครอย่างน้อย เจ็ด เดือน เพราะเล่นดราม่าไม่ไหวจริงๆ และยังแอบแซวตัวเองว่าค่าซ่อมหน้าแพงมาก หากผู้จัดคนไหนยื่นบทเบาๆ แบบตลกๆมาบ้าง ตนก็ยินดี ขอบคุณเนื้อข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม และหากเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ